สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมผู้กองก้องในไขคดีดัง เรื่องราวที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้ ถูกสร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากแฟ้มคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริง โดยมีการใช้นามสมมุติเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้ที่สูญเสีย แต่ยังคงไว้ซึ่งข้อเท็จจริงทั้งหมดในกระบวนการสืบสวน เพื่อเป็นอุทาหรณ์และถอดบทเรียนจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
ค่ำคืนของวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ งานแสดงดนตรีลูกทุ่งขนาดใหญ่ ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจนครบาลบางนา ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายและเสียงเพลงที่ดังกระหึ่ม ได้เกิดเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงอุบัติเหตุที่น่าเศร้า แต่แท้จริงแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องที่โหดเหี้ยมที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางผู้คนนับพัน น้องกาฟิว วัย หก ปี ได้หายไปจากสายตาของผู้เป็นบิดาในชั่วพริบตา หลังจากการค้นหาอย่างสิ้นหวังในบริเวณงานไม่เป็นผล ทั้งสองจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลบางนา ด้วยหัวใจที่แตกสลาย สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เหตุเด็กพลัดหลงในงานรื่นเริงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง คดีจึงถูกรับแจ้งและจัดอยู่ในประเภท คดีเด็กพลัดหลงตามขั้นตอนปฏิบัติ ตำรวจสายตรวจและฝ่ายสืบสวนได้เริ่มดำเนินการค้นหาในพื้นที่จัดงานและบริเวณโดยรอบทันที มีการประสานงานไปยังอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของงาน รวมถึงการตรวจสอบโรงพยาบาลและสถานสงเคราะห์ในพื้นที่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจากหนึ่งชั่วโมงเป็นสองชั่วโมง จนกระทั่งงานเลิกรา ผู้คนเริ่มทยอยกลับ กลับไม่พบร่องรอยของน้องกาฟิลเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าเธอได้หายลับไปในอากาศอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางผู้คนนับพัน ค่ำคืนแรกของการหายตัวไปสิ้นสุดลงด้วยความว่างเปล่า และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสืบสวนที่กำลังจะเปิดโปงความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ขณะที่ผู้เป็นพ่อแม่ยังคงรอคอยอย่างมีความหวัง ข่าวการหายตัวไปของเด็กหญิงวัย หก ปี ก็ได้เริ่มแพร่กระจายไปในโลกโซเชียลมีเดีย สร้างแรงกดดันให้ทีมสืบสวนต้องทำงานแข่งกับเวลา เมื่อการค้นหาในพื้นที่ไม่เป็นผล ทีมสืบสวนจึงต้องขยายขอบเขตการทำงานออกไป พวกเขาตั้งสมมติฐานใหม่ว่า นี่อาจไม่ใช่แค่การพลัดหลง แต่อาจเป็นการลักพาตัว ภารกิจต่อไปคือ การไล่ดูกล้องวงจรปิดทุกตัวในรัศมีโดยรอบที่เกิดเหตุ เพื่อหาร่องรอยดิจิตอลที่คนร้ายอาจทิ้งไว้ มันคืองานที่ต้องอาศัยความอดทนและสายตาที่เฉียบคม และแล้วความพยายามของพวกเขาก็เป็นผล ทีมสืบสวนพบหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นแรก ซึ่งเป็นเบาะแสเดียวที่พวกเขามีในตอนนั้น ภาพดังกล่าวมาจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟฟ้าแบริ่น ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานที่จัดงาน มันคือภาพของชายไม่ทราบชื่อคนหนึ่งกำลังจูงมือเด็กหญิง ซึ่งมีรูปประพันธ์สันฐานตรงกับน้องกาฟิวทุกประการ เดินเลียบไปตามทางเท้าและหายเข้าไปในความมืดของซอยข้างทาง แม้ภาพที่ได้จะไม่คมชัด ไม่สามารถระบุใบหน้าของชายคนดังกล่าวได้ แต่มันได้ให้ข้อมูลที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งแก่ตำรวจ นั่นคือลักษณะการแต่งกาย ชายคนนั้นสวมเสื้อยืดสีเข้ม ซึ่งเป็นเสื้อของทีมงานในคณะดนตรีที่มาจัดแสดงในคืนนั้น จากข้อมูลกล้องวงจรปิด ทีมสืบสวนพบว่า คนร้ายคือหนึ่งในทีมงานของคณะดนตรี แต่ปัญหาคือ ภาพที่ได้นั้นไม่คมชัด ไม่สามารถระบุใบหน้าได้ และทีมงานของคณะดนตรี โดยเฉพาะคนงานรับจ้างรายวัน มีจำนวนหลายสิบคน การตามหาชายในภาพเปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทร แต่ทีมสืบสวนไม่ย่อท้อ พวกเขาเริ่มต้นจากการทำงานพื้นฐานที่สุด นั่นคือการสอบปากคำ ทีมสืบสวนได้เดินทางไปยังสถานที่ต่อไปที่คณะดนตรีทำการแสดง และเริ่มสอบปากคำทีมงานทุกคน ตั้งแต่หัวหน้าวงไปจนถึงคนงานรายวัน โดยนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปริ้นออกมาให้ทุกคนดู ในช่วงแรก การสืบสวนดูเหมือนจะพบทางตัน ทุกคนต่างบอกว่าเสื้อแบบนี้เป็นเสื้อทีมงานที่ใครๆก็ใส่ และในความมืดเช่นนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะระบุตัวตนได้ แต่แล้วก็มีคนงานเก่าแก่คนหนึ่ง ที่เพ่งมองภาพนั้นนานเป็นพิเศษ ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ท่าทางการเดินแบบนี้ มันคล้ายๆไอ้หนุ่ย คนที่ชอบเรียกตัวเองว่าติ๊งต่าง มันเป็นคนงานขาจร เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน ในที่สุด ตำรวจก็ได้ชื่อมาอยู่ในมือ แม้จะเป็นเพียงชื่อเล่น แต่มันก็คือเบาะแสที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ภารกิจต่อไปคือการตามหาตัวนายหนุ่ยหรือติ๊งต่างให้พบ แต่ขณะที่ทีมสืบสวนกำลังจะวางแผนเพื่อติดตามจับกุม เสียงวิทยุสื่อสารก็ดังขึ้น พร้อมกับข่าวที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของคดีนี้ไปตลอดกาล สวนวิทยุรับแจ้งจากพลเมืองดี พบกะโหลกศีรษะมนุษย์และเสื้อผ้าเด็ก ในพงหญ้ารกข้างซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ใกล้เคียงสถานีรถไฟฟ้าแบริ่ง ขอให้สายตรวจเข้าตรวจสอบ
ทีมสืบสวนและกองพิสูจน์หลักฐานรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที และภาพที่พวกเขาพบ คือสิ่งที่ยืนยันความกลัวที่ร้ายแรงที่สุด โครงศีรษะของเด็ก และเสื้อผ้าที่ตรงกับที่น้องกาฟิลใส่ในคืนที่หายตัวไป ความหวังที่จะพบตัวน้องกาฟิลอย่างปลอดภัยได้จบสิ้นลงแล้ว
การค้นพบร่างของน้องกาฟิลได้เปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความแค้น ภารกิจของทีมสืบสวนไม่ใช่การตามหาเด็กหายอีกต่อไป แต่คือการไล่ล่าฆาตกรที่ใช้คราบของคนงานรับจ้าง แฝงตัวอยู่ในเงามืด เป้าหมายคือ ชายที่รู้จักกันในชื่อนายหนุ่ยหรือติ๊งต่าง แต่ปัญหาใหญ่ที่ทีมสืบสวนต้องเผชิญคือ ผู้ต้องสงสัยเป็นบุคคลพเนจร ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียน ไม่มีแม้แต่นามสกุลที่แน่ชัด เขาคือผี คือเงาที่ไร้ตัวตน การตามหาเขาเปรียบเสมือนการงมเข็มในมหาสมุทร ปฏิบัติการตีวงล้อมจึงเริ่มต้นขึ้น โดยการทำงานอย่างหนักในทุกมิติ ทีมที่หนึ่งถูกส่งกลับไปยังคณะดนตรีอีกครั้ง เพื่อสอบปากคำคนงานทุกคนอย่างละเอียด พวกเขาต้องการข้อมูลทุกอย่าง บ้านเกิดอยู่ที่ไหน เคยพูดถึงญาติที่ไหนบ้าง มีพฤติกรรมหรือนิสัยส่วนตัวที่น่าสังเกตอย่างไร ทีมที่สองทำงานร่วมกับฝ่ายเทคนิค เพื่อปรับปรุงคุณภาพของภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดีที่สุด และส่งภาพนั้นพร้อมข้อมูลรูปพรรณสันฐานไปยังสถานีตำรวจทั่วประเทศ พร้อมทั้งประสานงานกับสื่อมวลชน เพื่อช่วยประชาสัมพันธ์ เปลี่ยนประชาชนนับล้านให้กลายเป็นดวงตาของตำรวจ ขณะที่แรงกดดันจากทุกทิศทางกำลังบีบเข้ามา ฆาตกรก็กำลังเคลื่อนไหว นายหนุ่ยรู้ตัวว่าตำรวจกำลังตามล่าเขา จึงหลบหนีออกจากคณะดนตรีเดิม และไปสมัครเป็นคนงานกับคณะดนตรีอีกวงหนึ่งในจังหวัดอื่น เขาพยายามกลมกลืนไปกับฝูงชน และเริ่มมองหาเหยื่อรายต่อไป แต่เขาไม่รู้เลยว่า ภาพของเขาได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว และแล้วเบาะแสสำคัญที่สุดก็เดินทางมาถึงในรูปแบบของโทรศัพท์สายหนึ่งจากพลเมืองดี ผมเห็นข่าวครับ ผู้ชายในรูป คนที่จูงมือน้องที่เสียไป ผมว่าผมเห็นเขา เขาทำงานอยู่กับวงดนตรีที่มาเล่นในงานวัดที่นี่
เบาะแสจากพลเมืองดีได้นำทางทีมสืบสวนไปยังเป้าหมาย ฆาตกรนายหนุ่ยหรือติ๊งต่างกำลังแฝงตัวเป็นคนงานอยู่ในคณะดนตรีที่ทำการแสดงในงานวัดต่างจังหวัด วงล้อมกำลังจะถูกปิดลงแล้ว ทีมสืบสวนต้องทำงานอย่างรัดกุมที่สุด เพื่อไม่ให้ผู้ต้องสงสัยไหวตัวทัน พวกเขาแบ่งกำลังออกเป็นสองชุด ชุดแรกเข้าตรวจสอบบริเวณหลังเวที ซึ่งเป็นที่พักของคนงาน ส่วนอีกชุดหนึ่ง แฝงตัวปะปนไปกับชาวบ้าน เพื่อสแกนหาใบหน้าที่ตรงกับภาพในแฟ้มสืบสวน และแล้วท่ามกลางกลุ่มคนงานที่กำลังเก็บของอยู่หลังเวที นายตำรวจคนหนึ่งก็พบเป้าหมาย ชายคนหนึ่งที่มีรูปประพันธ์และท่าทางการเดินตรงกับชายในภาพจากกล้องวงจรปิดทุกประการ เขายืนยันตัวตนเป้าหมายผ่านวิทยุสื่อสาร และสัญญาณเข้าจับกุมก็ถูกส่งออกไป ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีการขัดขืน นายหนุ่ยถูกจับกุมตัวแต่โดยดี แววตาของเขาว่างเปล่าและเรียบเฉย ราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมาถึง ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวกลับมายังกองบัญชาการตำรวจนครบาลทันที และในห้องสอบสวนที่เย็นเยียบนั้นเอง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลักฐานชิ้นสำคัญ ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกวินาทีที่เขาจูงมือน้องกาฟิลเดินหายไปในความมืด เขาก็ยอมเปิดปาก เขาให้การรับสารภาพ เล่าถึงขั้นตอนการหลอกล่อ บีบคอ และฆ่าข่มขืนน้องกาฟิลด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ไร้ซึ่งความรู้สึกผิด หรือความสะทกสะท้านใดๆ คำสารภาพที่ไร้ความรู้สึกของนายหนุ่ย ได้ปิดฉากคดีของน้องกาฟิลลงในชั้นสืบสวน แต่ความเย็นชาและไม่สะทกสะท้านของเขา ได้จุดประกายความสงสัยครั้งใหม่ในใจของทีมสอบสวน มันไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่เพิ่งลงมือเป็นครั้งแรก คำสั่งด่วนถูกส่งไปยังฝ่ายทะเบียนประวัติอาชญากร ให้ตรวจสอบประวัติของนายหนุ่ยย้อนหลังทั้งหมดอย่างละเอียดที่สุด ทุกคดี ทุกข้อหา ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ และไม่นานสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ก็ยืนยันความกลัวที่เลวร้ายที่สุดของทีมสืบสวน ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายหนุ่ยเคยมีประวัติถูกจับกุมดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจาร สถานที่เกิดเหตุคืออำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่น เหยื่อคือเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือรูปแบบการก่อเหตุที่บันทึกไว้ในสำนวนคดีเก่า มันคือพิมพ์เขียวเดียวกันกับคดีของน้องกาฟิลทุกประการ ใช้อุบายหลอกล่อเหยื่อว่าจะพาไปซื้อขนม ก่อนจะพาไปยังที่เปลี่ยว โชคยังดีที่ในคดีนั้น เด็กหญิงรอดชีวิตมาได้ทำให้นายหนุ่ยถูกจับกุม แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ เขาได้รับโทษจำคุกเพียงไม่กี่ปี และถูกปล่อยตัวพ้นโทษออกมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วินาทีนั้นเอง ทีมสืบสวนก็ตระหนักได้ว่า พวกเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรที่เพิ่งก่อเหตุครั้งแรก แต่กำลังเผชิญหน้ากับอสูรกายที่เคยถูกจับกุม และถูกปล่อยกลับคืนสู่สังคม เพื่อกลับมาล่าเหยื่ออีกครั้ง อย่างโหดเหี้ยม และช่ำชองกว่าเดิม การตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของนายหนุ่ยได้เปิดเผยข้อเท็จจริงที่น่ากังวล ว่าเขาคือผู้กระทำความผิดซ้ำที่กลับมาก่อเหตุรุนแรงขึ้นหลังพ้นโทษ ทีมสืบสวนได้เชื่อมโยงคดีที่ขอนแก่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้ากับคดีที่จังหวัดเลยในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ช่องว่างเกือบ สิบ เดือนก่อนจะถึงคดีของน้องกาฟิวยังคงเป็นปริศนา แนวทางการสอบสวนจึงเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บัดนี้ไม่ใช่การสอบสวนเพื่อปิดคดีเดียว แต่เป็นการสร้างแผนผังลำดับเหตุการณ์ของอาชญากรต่อเนื่อง เพื่อค้นหาผู้เสียหายรายอื่น ๆ ที่อาจยังไม่ถูกเชื่อมโยง ภารกิจแรกคือการแกะรอยการเดินทางของนายหนุ่ยในช่วงเวลาที่หายไป ทีมสืบสวนย้อนกลับไปสอบสวนกลุ่มคนงานในคณะดนตรีต่างๆ ที่นายหนุ่ยเคยทำงานด้วย เพื่อสร้างไทม์ไลน์การเดินทางและการทำงานของเขาตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พวกเขาพบว่านายหนุ่ยได้พเนจรรับจ้างไปกับคณะดนตรีหลายแห่งทั่วประเทศ เมื่อได้ข้อมูลเส้นทางการทำงานที่ชัดเจน ทีมสอบสวนจึงนำข้อมูลนี้กลับเข้าสู่ห้องสอบสวนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ถามคำถามปลายเปิด แต่เป็นการสอบสวนที่เจาะจงไปยังพื้นที่ และช่วงเวลาที่พวกเขามีข้อมูลอยู่ในมือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับข้อมูลที่ระบุถึงสถานที่ และช่วงเวลาที่เขาเคยไปปรากฏตัว นายหนุ่ยจึงเริ่มให้การถึงการก่อเหตุอื่น ๆ ที่ยังไม่เคยถูกเปิดเผย
คำให้การแรกที่น่าตกใจ คือคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในพื้นที่เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร เพียงสองวันก่อนคดีของน้องกาฟิว เขาได้ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับเด็กหญิงนามสมมุติ น้องมิ้น และที่น่าตกใจยิ่งกว่า เขายังให้การต่อเนื่องถึงเหตุการณ์ในวันถัดมา คือวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในย่านบางบอน เขาก่อเหตุกับเด็กหญิงนามสมมุติน้องแอนอีกหนึ่งราย การสอบสวนได้เปิดเผยไทม์ไลน์การก่อเหตุที่น่าตกใจของนายหนุ่ยในช่วงต้นเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการก่อเหตุที่ต่อเนื่องและทวีความรุนแรงขึ้น การจับกุมเขาในคดีของน้องกาฟิวจึงเป็นการหยุดยั้งอาชญากรที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เมื่อการรวบรวมพยานหลักฐานจากทุกคดีที่เกี่ยวข้องเสร็จสิ้น แฟ้มคดีในชั้นสืบสวนก็ได้ถูกปิดลง และส่งต่อไปยังกระบวนการยุติธรรมในชั้นศาลเพื่อพิจารณาบทลงโทษต่อการกระทำที่เกิดขึ้น ฝ่ายอัยการได้นำเสนอพยานหลักฐานทั้งหมดที่ทีมสืบสวนรวบรวมมาอย่างยากลำบากต่อศาล ทั้งคำรับสารภาพของผู้ต้องหา หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากที่เกิดเหตุทุกแห่ง พยานบุคคล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในคดีของน้องกาฟิว คดีนี้ได้เดินทางผ่านกระบวนการยุติธรรมทั้งสามศาล ตั้งแต่ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ จนถึงชั้นศาลฎีกา ซึ่งทุกชั้นศาลได้พิจารณาจากพยานหลักฐาน และพฤติกรรมการก่อเหตุที่ต่อเนื่อง และเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม ในที่สุดศาลฎีกาได้มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์ให้ลงโทษประหารชีวิตนายหนุ่ย เป็นบทสรุปสุดท้ายตามกระบวนการทางกฎหมาย คดีของน้องกาฟิวและผู้เสียหายรายอื่น ๆ ได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในสังคมไทย นำไปสู่การเรียกร้องให้มีการทบทวนบทลงโทษในคดีล่วงละเมิดทางเพศ ให้มีอัตราโทษที่สูงขึ้น รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิดการปรับเปลี่ยนระเบียบการรับแจ้งความคนหายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้สามารถดำเนินการได้ทันที โดยไม่ต้องรอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คดีของนายหนุ่ย ติ๊งต่าง ได้ปิดฉากลงด้วยคำพิพากษาถึงที่สุด แต่ได้ทิ้งไว้ซึ่งบทเรียนที่สำคัญถึงอันตรายของอาชญากรที่ก่อเหตุซ้ำ และความสำคัญของการทำงานเชิงรุกของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการเชื่อมโยงคดีต่างๆ เข้าด้วยกัน
สุดท้ายนี้ เราขอจดจำเรื่องราวของผู้เสียหายทุกคน และหวังว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้ จะเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคม ตระหนักถึงความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนต่อไป สำหรับไขคดีดังในวันนี้ ผมผู้กองก้อง ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ